ทำอะไรอีกแล้วครับวันนี้
ปลูกผักบุ้งกับคึ่นช่ายค่ะ
ผักบุ้งกับคึ่นช่าย
ใช่ค่ะ
ปลูกกันในในนี้แหละครับ
เกษตรจำกัดที่ค่ะ
อืมปลูกเกษตรพื้นที่น้อยอีกแล้ว
เกษตรพื้นที่น้อย อยู่คอนโดแล้วก็อยากปลูกผักกินเองนะคะ
อืม อ้าวดินมีเท่านี้หมดแล้ว ทีนี้ผสมเองจากที่บ้านสวนนะ
ใช่ค่ะ
เอามาปลูกที่นี่แล้วดินมีแค่นี้จะพอนะไหมครับเนี่ย
ก็ พอค่ะ ยังมีตรงนี้อีกถุงหนึ่ง
อ้าว ไอ้นี่มันดินเพาะเหรอ
เอาไปโรยโรยปิดเมล็ดค่ะ
อ๋อโรยปิดหน้าเป็นเล็ดโอเค
มีเท่าไหร่เราก็ปลูกเท่านั้นค่ะ
อ๋ออันนี้เอาไว้โรยปิดหน้า เอ๊ะหน้าข้างหน้าใช่ไหมให้ดินเพาะไหมดินเพาะเนาะ เออดินเพาะร่วนกว่าอันนี้รดน้ำก่อนช่วงครั้งแรกเนาะ
เพาะ ใช่ค่ะ
มันชุ่มฉ่ำก่อนนะครับเนาะ
เม็ดมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ
นี่เป็นไอเดียที่ฉลาดมากเลยนะครับใช้กระมังรองดินหกดินอะไรก็จะได้อยู่ในกระมังจะได้ไม่เลอะเทอะพื้น ข้างนอกนะครับเนื่องจากเราเป็นเกษตรพื้นที่น้อย
นี้เราแช่ผักบุ้งมาแล้วหนึ่งคืน
ว้าวว้าวว้าวงอกแล้วด้วย
<laughs> งอกเร็วมาก
เอองอกแล้วด้วย
จริงๆควรจะต้องปลูกเมื่อวานเย็นค่ะ แต่ว่า ไม่มีเวลาค่ะ เลยมาปลูก วันนี้
เราจะพูดว่าไม่มีเวลาไม่ได้หรอกครับเราแค่ว่าเราให้ความสำคัญกับอะไร
ดูสิ
เราก็จะมีเวลากับสิ่งนั้นนะครับ
รากยาวมาก
รากงอกแล้วนะครับผักบุ้งเรา
ใครเริ่มต้นปลูกผักนี้ เริ่มจากผักบุ้งเลยค่ะ ผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีนทำไมล่ะครับถึงจะเริ่มปลูกจากผักบุ้งจีนก่อน
ดูดิคะ แค่แช่น้ำก็งอกแล้วค่ะ
อืม แทบไม่ต้องใช้ฝีมือในการปลูกเลยนะครับ เพราะว่าขึ้นง่ายมากเนาะ
ใช่แล้ว
ขึ้นทีก็ตัดกินไปได้หลายรอบเลยทีเดียวนะครับจากที่เราปลูกมาแล้วหลายรอบต่อหลายรอบด้วยกันนะครับ
ดินเพาะเพาะกล้าสวยๆ
อืม อืมอืมอืมเพาะกล้าแล้วอันนี้หมักหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ หมักไว้มากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไป กันเลยทีเดียว ดิน ลักษณะดินก็ดำมากเลยนะครับ
ก็ รดน้ำตามไปค่ะ
รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ผักบุ้งเป็นผักที่ชอบน้ำมากเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แบบกินได้หลายรอบ
อยู่ในบ่อก็ขึ้นได้งาม อยู่ในน้ำแท้
อันนั้นผักบุ้งไทยนะคะอันนี้ผักบุ้งจีน
ๆอันนั้นผักบุ้งเป็นผักบุ้งจีน นี่เห่า เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ผักบุ้งจีนหนึ่งรอบ อ่ะ
นี่เรามาปลูกคึ่นช่ายค่ะ เนื่องจากคึ่นช่ายนี่เมล็ดมันเล็กมากๆเลยค่ะ
โอ้เล็กมากเลย
เราเลยใช้ตัวช่วยเนี่ยค่ะ จุ่มน้ำนิดนึง แล้วก็
อืม
นี่
อ๋อ โอ้ วิธีนี้โอเค
ใช่ แล้วก็
จิ้มลงไปในดิน
จิ้มเลยค่ะ
อ๋อ
แค่นี้ค่ะ
เออ โอ้ มีวิธีฉลาดฉลาดอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราหยิบมันก็จะแบบไม่ติดมากับมือเท่าไหร่
เออ เออ หยิบมานี่ไม่ติดเลยนะ ไม่ได้กินเลยนะ อืม
ปีนี้คึ่นช่ายผักชีแพงมาก
แพงเพราะว่ามันร้อนปลูกยากหรือว่ายังไงครับ
เวลาร้อนก็ร้อนจัดอะค่ะ เวลาฝนตกน้ำท่วมก็เน่า
เน่า
ไม่มีความพอดี
อืม
ก็เลยลองปลูกในกระถางดู
ปลูกแค่นี้พอกินไหมครับ
พอค่ะ ก็ทยอยปลูกไปเรื่อย
อ๋อ แล้วก็มีวางแผนในการปลูกเนาะ
ๆ ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ผักชีก็ปลูกทุกๆสองอาทิตย์
อืม
เม็ดเขาเล็กมาก
รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูการงอกของเขากันนะครับ ในคลิปต่อไป ติดตามกันด้วยนะครับ เกษตรต้องง่าย บายต้น